สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ พบพ้อกับบรรยากาศ ครัวทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วครับ กับ บ่าวไทยบ้านบ่าวไทยกาฬสินธุ์ได้ครับ ทีมงานอย่างว่าทีมงานซอยตัวเองครับผม <laughs> ซอยเองไปมือๆครับผม นี่กำลังเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่พี่น้องท่านผู้ชม FC ทุกท่านแหละครับ เบิ่ง แบบบ้านๆครับบ่แบบบ่ได้เลิศหรูอิหยังมากมายครับ กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้แหละครับ กับ บ่าวอาครับผมโอ้ยน่ารักจังเลยนะครับเป็นพ่อครัว เฮ็ดแนวกินเก่งคือกันครับกับเชฟ เรียนรู้จากเชฟคือเก่าแหละครับ รับเป็นลูกศิษย์นะครับ ก็คือ นี่ครับมี ผมกับ เขาในเมืองบ้านเนาะไป พาบ่าวหอยไป ตรวจโรคครับผม
มา
<laughs> ตรวจโรค
สวัสดีครับ
โอ้น่ารักจังเลยครับ นี่เชฟ มีเขียงพร้อมสับพร้อมเสิร์ฟครับผม อันนี้ผมได้คอเป็ด อันนี้ตูดเป็ดนะครับเนี่ย ย่างครับผม ตูดใหญ่ๆเสียบใส่ว่าชอบของใหญ่ๆไว้ท่าน ตูดใหญ่ๆนี่มักหลายครับผม ผมก็สินำเสนอเมนู ก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปหัวเป็ดคอเป็ดแหละครับนี่ครับกำลังต้มเดือดๆผมสิมีเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆครับผม แบบ ง่ายๆกินนี่แหละครับ พอดี สร้างเพิ่นก็สิเริ่มมาเฮ็ด อันนั้นครับมื้ออื่นที่ตั้งเสาเอกเสาโทครับพุ่นครับอยู่กลางธงก็อยากกำลังเฮ็ด ขุดเฮ็ดแผนขุดผังไว้ล่ะครับ แล้วผมก็สิเฮ็ด นี่ครับวิธีเฮ็ดการน้ำซุปของสูตรบ่าวไทบ้านก็เลยสูตรผมเองครับผมก็สิ ใส่ มีดังนี้ครับผม นี่แหละครับ เส้นมื้อนี้ก็จะมีเส้นเล็ก เส้นหมี่แล้วก็วุ้นเส้นครับผม จัดเลยให้อยากได้จักบาทก็ บอกได้ครับผม
นึกว่าเมื่อไทยเมื่อ
สวัสดีครับ
นั่น
ผมกับบ่าวพันธุ์เหมือนเดิมครับผม
นี่หาแผนออกให้หมูแดง
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
ไม่เสียถึงบ่ เนี่ย
นี่ครับ
หาหมูแดงหาเงินไหม
ก็จะมี เครื่องพะโล้ครับผม
ฮะ
เอาบ่
กับมีขิงใส่อีกหน่อย
งบดีๆงบคนมัน นี่งบคนนั้น
น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปเป็ดครับผม
แน่นอนเลย
หัวเป็ดคอเป็ด
เดา มันยังมันยังเน่าหมดเลย มันยังไม่ร้อน
วันเสาร์นี่
จักมันสิเอาบ่เอาให้ฟังบ่
บ่มันไม่อยู่หัวบ่
บ่ดูมันเปื่อยออกมา
เปื่อยบ่
มึงมันหมกมันผุ
ซีอิ๊วดำครับ
มันผุ
ฝาเขียวใส่ไปเลย
บ่เป็นสารบีครับ
<laughs> สูตรน้ำขมๆบ่
หาไม่ถูกบ่
ต้มสุกมันบ่ สุกคักอยู่บ่
บ่
ผมสิรากผักชีผมสิใส่พร้อม
มีอยู่แล้วใส่มึงอยู่ไหมแม่นบ่
โอ้เอฟเฟกต์ผมก็ได้การเนี่ย ราก อันนี้ใส่น้ำพร้อมครับ เดี๋ยวผมทุบจักหน่อยก่อน หากหอมเปรย์ก็อย่าเอาถิ่มนะครับใส่มันกันเลยแต่เขาล้างดีๆจักหน่อย เห็นบ่เข้มข้นแล้วครับ น้ำซุปเฮาก็เลย ใส่รสดี
สร้างแล้วไง
นี่ครับเฮา ย่างเหลืองๆหน่อย ผักบุ้งกับ นี่ครับผักบุ้งก็ไปเก็บมาเอาน้ำทงน้ำนี่แหละครับบ่ต้อง หยังมากมายบ่ต้องผักบุ้งตามในร้านเขาดอก อีกอย่างเดี๋ยวมีถั่วงอกกับกะหล่ำ ผักกาด โอ้ย เขาหยุดวันพุธนี่ว่าวันศุกร์นี่หว่า เพราะว่าวันอิหยังวะวันวิสาบ่วะ11 12เฮ้ยบ่แม่น วันแรกนักขวัญบ่คือวันอิหยังวะต้องเบิ่งปฏิทินก่อนครับจำบ่ได้
ถ้ามันแพงใส่เอาหน่อยก็ได้หลายเนาะ เอาเพิ่นมัน
ไอ้บอลไปหาลิโคอยู่ มันจะหน่อยคนอยู่
<laughs> เฮ้ย
ไปนี่หน่อย
เพิ่นนั่นบ่ให้ไปแล้ว ให้เอาแล้ว เซฟเอาจักบาทเซฟก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสุกกระเด็น
เออยังเอาแล้วเดี๋ยว
แล้ว
พิเศษเอาพิเศษ
โอ้ลืมตัวนี้ข่อยว่าสิซื้อลูกชิ้นมาท่าน
ให้บอกผมมาแล้วสุบเลย
หรือว่าเบิดอันกระตาก็ได้ถ้วยซ้อน
โอ้
น้ำตาลก็มีอยู่เด้ น้ำส้มเครื่องปรุงว่า นี่ครับผมเรียบร้อยครับผม อย่างหัวเป็ดคอเป็ดใส่น้ำพร้อม ลูกนิกก็เลย แซ่บไปน้ำกันครับผม กำลังจะผูกมิตรกับบ่าวอาวแล้วลูกเด็กก็เลยมายำแดง เฮาได้เพิ่ม
เอาไป
งาม
เดี๋ยวเฮากันเด้อ
นี่ครับผมได้พลาสติกมาลวกผักก่อนครับ เอาลงแซวนี่ผีเลย ลวกผักก่อนมันจังบ่เหี่ยเขาได้หม้อครับ จังลวกเส้นที่หลังตามครับผม
ไผกับแม่นเลยแหล้ว
เออมาบ่ได้กี่พานแดงหากินแดง
นั่นครับผม
ก็ไฟแดง
ลวกผัก บุ้ง การอยู่ครับ นี่ <laughs> สูตรบ้านๆครับผมก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ส่งไปให้เด้อ โอเคโอเค
นี่ครับ ลวกแบบนี้ นานครับผมบ่ให้เส้นมันตกเข้าไปน้ำซุปครับ เอาไป ไอ้ดินบ่เฮ็ดอัน แนวแกงก็ได้ครับ
เดี๋ยวแล้วปัด อ่ะ บอกมึง
โอ้โทษครับโทษ นี่ครับ
นี่มันขึ้นไปหนี
เอาจักบาทครับดิ ไอ้บทคนโก้ครับผม
โอ้ครับผมสวัสดีครับผม
<laughs> พอดีเป็นอ้ายชายเป็นผู้รับเหมาครับผมผู้รับเหมาเฮ็ดเถียงหน้าตาอากาศให้ เลย เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
มาชิมก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้
ครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด <laughs> แซ่บ
เป็ด คือยังอันไอ้ คำซื้อคำอันนี้ ลือคักแท้สนุกว่าแซ่บว่าซะเลยมาชิมเบิ่ง
โอ้ แม่นแล้วครับผมทีละ
พอไก่ก็แซ่บ
นะครับเอาน้ำ เข้าไปก็โอเคเลยครับเนี่ย กินได้เลย
ตึกหลัง20ดูคู่เจ็ดหนึ่ง
เบอ
กูไปเยี่ยม
โอ้
เจ้าสมัครคนดูบ่ข่อยรถ
คิดอย่างเดี๋ยวลืมซื้อลูกชิ้นมาครับ ก๋วยเตี๋ยว
นี่แพ้นี่พี่แพ้หนึ่งแพ้พี่ปั๊บดูได้นี่
ดีดีดี
งาน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วครับผม
เอา
บ่าวอาวก่อนครับ
ครับ
กับ ตูดเป็ดกับข้อเป็ดย่างติดหัวย่างกินกับแกล้มเลยครับผม
สุดยอดสุดยอด
ปลาหน่อยเลย
เดี๋ยวจัดเรื่อยๆครับผม
ร้อน
นี่ครับนี่ที่การลวกเส้น
โอ้ นัวนัว
เห็นไหมครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เหนียวนึบดี
<laughs> สุดเหนียวเลย
เหนียวนึบเลย
โอ้ได้การเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้านๆอยู่กลางทงครับผม กับ หัวเป็ดตูดเป็ดย่างพร้อมครับ กับแกมไปเรื่อยๆ <laughs> ผมก็พูดจะอันนี้ก็ยังได้ซิมหรอกครับแต่ว่า สินัวส่ำใด
สมรัว สมรัว
บัวใหญ่
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผม
บางบัวทอง เป็ดบางบัวทอง
แต่ว่า น้ำในหม้อเบิดพอดีเดี๋ยวผมต้มไม้ก็ได้ครับน้ำซุปยังเหมือนเดิมคือ เป็ดคือเก่าครับผม นี่ยังบ่ปรุงครับ โอ้เซฟเพิ่นระวังระวังเด้อ <laughs> นี่ครับของเซฟ หอมมัน ผักซีพร้อมเด้สูตรหอมแบบอันนี้ครับ เหมือนออมหนูออมหนังหมดเด้
หัวเป็ดก็มีไหม
เนี่ยโอ้ ไอ้ ใหม่กับน้องบิลล่าก็มาด้วยครับผม
สาวไปตัดผมมาด้วยมื้อนี้
โอ้จะเป็น
พอดีร้านเสริมสวยอันเขางามดีเลยพาไปตัด เดี๋ยวตัดเอาแต่ทางหน้าซะก่อนเอาทีละน้อย
เอา
หลายๆ
เขางามหรือว่า ผู้คนตัดงามบ่
คนตัดงาม
โอ้ก็บ่ว่ากันครับผม
ตัดทีละน้อยๆนะ
นี่แหละครับก๋วยเตี๋ยว
โอ้ใส่พริกผม
เป็ดพริกแห้งครับผม บ่มีพริกสดเด้ของผม เลยเอาแบบนี้เลย
นี่ล่ะ แซ่บคักแซ่บเนี่ยครับจ้ะ
แต่อันบ่เป็นดักเป็ดเทพเฮาบ้านมันเป็นเป็ดซีพีหยังเขานี่แหละ
ที่หยังกับทางแซ่บ
เฮ้ยย่างไหมไอ้ไม้ย่างเลย
ใจเย็น
เดี๋ยวตอนนี้ นี่ครับ
มันน้ำอันนี้ซุกอันดังไฟขึ้นอีกคือกัน
บ่มีนั่น
มันเป็นทางไหม
ได้การเลยครับ ที่อย่างเดียวว่ามีลูกชิ้น
อยากได้จากหลังเด้แม่นหรือเปล่าพี่ว่าไปเฮ็ดให้อยู่สามหมอ
เอาให้เป็นร้านอาหารเลย
ฮะ
สาวลาวจัก100 คนนี่ <laughs> เราจะไปอุดหนุนอยู่ <laughs> บ่เส้นดอกบัดนี้
เราจังลอยคน
โอ้ยมันให้การไป ผู้ป้องกัน
เออ เป็น ต้อนรับยังก็
เด็กเสิร์ฟอ่ะ
<coughs> อยู่หน้าร้านไหมเกิดยัง
เชียร์แขก
<coughs> โอ้เอาเซฟเป็นไงครับ
โอ้เผ็ด
โอ้ยข่อยบ่ได้ปรุงเผ็ดเด้อเจ้าปรุงเอง
ผมกินแล้วครับ
<laughs> เอา กันนะ
เดี๋ยว จางอยู่
โอ้จางอยู่
คำเดียวนะเบิดน่ะล้วน
ลืมเล่นป่า
เบิด เฮ็ดคือยังกับช่องดังเขาเนี้ยกินคำเดียวไหม
โอ้ย
<laughs> ครับ
ไม่หรอกเผ็ด
โอ้ยเจ้า
บ้านโอ้จ้าจ้าเดี๋ยวไปล้างแก้วมาให้นะจ๊ะ
นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้านๆครับผม
รูปเรือ
<laughs> แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
คุณนายครับคุณนาย เอา แล้วกำลังต้มน้ำให้เพิ่นใหม่อยู่ เที่ยเดียวไหมเฮ็ดได้อยู่ <laughs> เป็นไงครับเยี่ยมคือ จังได
เรือครับ
สุดยอดครับผม
แซ่บหลายแล้วเมื่อก็ดอก
โอ้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นายอันทัวร์ครับผม
นาย
เย็นเย็นเย็น
บ่ถือแค้นไว้เนาะจังบ่ขาดแค้น
เย็นเย็น
ตบมือ
เดี๋ยวเรากำลังต้มน้ำซุปให้มาอยู่มันเบิด
แซ่บแซ่บ นี่ใส่ตันนี่
ไอ้อยู่บ่เบียร์
กำลังนึงแกยังว่ากินมาได้ไม่ได้2
เนี่ย
ชั่วโมงนั่น
ไว้ใส่กันไหม
โอ้ยบ่พอแล้ว
กินกับคน
บ่พอแล้ว
สี่คนใส่สี่คน
กินผู้เดียวบ่เมาได้เลย
อ๋อสิได้อยู่ดอก
ถ้าปวดก่อน
ใส่วะ
ลังหนึ่งบ่
ลังหนึ่งสี่คน
เอาเข้าไปเข้าหมดเครื่องลังล่ะ
โอ้
ก็ไปที่ไหนเขารับบ้านเลย
คนละบ่
คนละบ่
คนละ209
แต่ว่าตอนเช็คบิลเขาสิ คิดจังไดก็บ่รู้คือกันแล้ว
พอคิดซ้ำนั่น
รางวัลได้ยัง
ท่านสมัคร
ได้เขาไป
ได้เงิน
โอ้
ยังเมียเขานำอยู่อ่ะ
ได้เงิน
โอ้ยเอาเปลี่ยนไหม เปลี่ยนนั่นแม่ได้ผู้เสือเสริมอยู่อ่ะ
ยายลิ
นาย
เลี้ยงลูกมัน
ในน้องน้ำอยู่อ่ะ
เอาใส่ตันมาอย่างครับ
ในน้องน้ำมันน้ำเลย ให้น้องน้ำไปน้ำท่านผู้กินเบิด
นี่มี
กินเบิดบ่ได้ไปรับ
ย่างกันตูดเป็ดน้ำพร้อมแต่ว่าเบิ่งไก่เลยกับอัน
เมาตาย
ย่าง ย่างมันกินเนี่ย
ย่างได้แท้หรอแต่มันยังไง
โอ้ใส่ตันอันนี้ย่างครับ มีประโยชน์กักๆอันนี้
ย่างย่างย่างเลย
ยังรวด
ว่าแซ่บคักที่สุดในโลกเลยบ่เคยมักจักเทื่อ
เออบ่มาก็ต้องกิน
โอ้ยเบากินแต่แซ่บเลย
ตลาด
เห็นอย่างเดียวแต่เก็บว่ามีครับ
นี่ไม่ฝรั่ง
ขี่ชนะขี่ใส่เห็นปะ
แต่อยู่แต่สม
ผสมได้มัน
สมหัว
น้ำสมโลลง
อย่างนี้อย่างกอกนั่นแหละ นี่พี่กูเลย
นี่อยู่
มันต้องห้อง
ได้ของด้วยกันครับ โอ้โทษ
ก็จันกระยากับพ่อ
เนี่ยมันเนี่ย ให้กินเขาย่างกินเขาได้ไหม
ครับบุญเส้นนะครับบัดที่นี่
เขาอยู่เขาตรวจหาโรคอยู่สามเส้นเขา อยู่ไปหกเที่ยวนี่
ไม่ต้องลวกครับวุ้นเส้นเดี๋ยวมันก็นี่เอง
นอนอยู่กับภูเขาป่า โอ้ย ดูเมาดูแมวเนี่ยว่ะกำลังนอนเนาะ
โอ้
นี่ครับ
ใส่ก่อน
ไอ้ไม้
ในของ
ไอ้ซีมครับผม
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
เนี่ยยังไม่กิ๊กอยู่เนาะ
ใส่เลย ตูดเป็ดกับย่างพร้อมกันรส ย่างพร้อมกันไปเลย
ย่างไม่เฮ็ดเจียวเดียว โอ้นี่ผัดมีอะไรผัดบ่อยากเลยนี่
แต่ว่าพริกเผ็ดต้องใส่น้อยๆครับ
มีแถวอยู่ดอก
มีแถว
นี่ครับบรรยากาศจะจวดยามแรงกลางทงครับผม พอดี มื้อนี้ครับ มื้ออื่นสิเป็น เลิก ตั้งเสาเอกเสาโทครับผม
เอาเช้าอีกเช้าโซ่มื่น ได้ยังมาอีกมาโทษหรือบ่ได้เนื้อบ่
เดี๋ยวเป็ดปุ่นตัวนี้
ยังอยู่ยังอยู่
มีไส้อยู่
ยังครับ
ได้ไส้ใส่หรอมาใส่นี่เอาไส้เนี่ยมัดขึ้นรถเลยใส่
เซฟไส้บ่
เอาไส้ขึ้นมัดเลย
นี่ครับเมนูไอ้ไม้ครับผมเพิ่นออกมาครับผม
อันนี้ให้เชฟไปไต้มาให้ด้วยเนี่ย เชฟแล้วก็อันนี้แซ่บอยู่แต่ว่าสิกินเบิดกระยานอิ่ม
ผมก็อยู่เลยดิ
มันหลายครับมันก็เลยแบบต้องรอ
มีโต๊ะบ่
แล้วก็มีย่างไว้อีกอยู่มักดากไหม
มี
มักดากเป็ดเลยต้อง
มีตู้บ่
ต้องรอก่อน
มี
มาครับเบิ่งโลดครับ
มีคอหนึ่งเสียบอยู่เทิง
มาฮอดกันได้บ้าง
บ่เพิ่นนั่น ไปอิหยังก่อเพิ่นไปหา อิหยังมากก็อบ
ใส่นก
ใส่นกครับ
เออเฮ้ย
นี่ครับผมตูดเป็ดย่างๆเรื่อยๆครับผม
ลงมา
ลงทุนไปเด็ก
อาหารชั้นสูงตรง
โอ้สูงจนยอดสูงเลยครับ
อาหารชั้นสูงอยู่ชั้นยอดเลย
<laughs>
หลานจนสูง
อาหารชั้นสูง
ครับ
ถึงราคานะ
เพราะกระเทินตัวนี้มันต้องได้ขึ้นเทิงๆหมดแล้ว นี่ครับกำลังแง่ไข่มดแดงครับผม สูงๆไปเลย
หาเราเรื่อย
นี่ครับ
ว่าไม่ง่ายไง ไม่ได้เขา อันเดียวถ้าเราได้เขาเอาประมาณ3 มื้อ เราได้เรียน จากนั้นน่ะ
นี่เห็นบอล เถียงนาใกล้สิเรียบร้อยครับเหลือด้านข้างนี้ ข้างซ้ายทางขุนก็ยังสิเฮ็ดอีกอยู่นะครับนี่ต่อเติมไปเรื่อย
มึงทำเมาเบียร์โอ้กำลังกองมันเรื่อยไป
เดี๋ยวเขาไม่เฮ็ดหูมันกัน เดี๋ยวเขาเฮ็ดหูกว้างตรงไหน
ถึงว่าล่ะ
พอแล้ว
ทำได้แล้ว
แค่ปีนไปเขาตั้งเสาแล้วก็
นี่ครับผม
ไม่ยึดไปซื่อๆเนาะ
เถียงหน้านี่เถียงคุณพ่อดอกครับของผมอยู่ข้างล่างคุณ พบกันไหมครับผมกับทีมงานบ่าวไทยบ้าน มี ให้ติดตามอีกตอนต่อไปอยู่ครับเพราะว่าช่วงบุญบั้งไฟก็สิ จัดพากันจัดเต็มอยู่ครับทีมงานบ่าวไทยบ้านก็ รอติดตามครับผม สิอยู่ แบบ พิธีบ่าวไทยบ้านละม่วนส่ำใดก็รอติดตามครับผมอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับผม